ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องส่องพระ Channel ด้วยครับ
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้ผมมีพระลีลาพิมพ์เล็กเขาเรียกว่าพิมพ์ลีลาขาเขย่งนะครับพิมพ์เล็กมาให้ชมกัน องค์นี้ มีพี่ๆที่รู้จักกันบอกว่าเป็นของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ ผมก็ไม่กล้ายัดนะเอาเป็นว่าองค์นี้ไม่รู้ที่แล้วกันเนาะ มาดูธรรมชาติความเก่ากันละกัน อย่างนี้ ผมไม่ค่อยเก่งครับแต่องค์เนี้ยผมฟันธงให้เลยว่าเป็นพระแท้ดูง่ายๆเลยนะครับเป็นพระแท้ดูง่ายๆเลย อย่างนี้ถือว่าเป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ ดูเนื้อหาดู หลังปาดนะครับดูผิว ของเนื้อนะครับสี อย่างนี้เป็นพระเก่าแน่ครับ โอเค ถ้าไม่ชัดผมขออภัยจริงๆนะครับเพราะว่า ผมถ่ายช่วงดึกผมไฟหลอดไฟอะไรเงี้ยผมก็ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ ก็ดูเบื้องต้นนะครับพี่ จากข้อมูลที่ผมได้มานะพี่ๆ ที่รู้จักเขาบอกว่าเป็นพิมพ์หลวงพ่อกวยเล่นกันอยู่หลักร้อยอะไรเงี้ยหลักร้อยปลายๆอันนี้ไม่ confirm นะครับแต่ว่า ผมก็บอกข้อมูลตามที่ผมได้มานะอันนี้ไม่ confirm นะครับแต่ว่าให้ดูธรรมชาติความเก่านะครับ ดูรอยบิดเบี้ยวของเนื้อดูรอยปาดของพิมพ์นะครับ ดูความคมชัด เนื้อดินนี่ต้องคมชัดนะครับ ถ้าเจอคมชัดอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นพระแท้ดูง่ายเลยนะครับ คลิปนี้ก็ถือว่าไม่ได้ให้ความรู้กันถือว่าเอาพระมาโชว์ละกันนะครับพระเก่าๆโชว์ละกันเนื้อดิน โอเคครับพี่ๆถ้าดูแล้วมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์น้องด้วยนะครับสวัสดีครับ